ครับผมมาดูกันดีกว่ายังไงต่อครับไปโรติก้าพยายามปาระเบิดสวนกลับมานูรินวิ่งถอยไกลครับแล้วชคุณูฟขึ้นมาคอยค้ำไว้ให้เรื่อยๆครับโผล่ขึ้นมาปายังคงปาตามไม่ได้อยู่นะระเบิดเข้าใกล้ครับและโดนเต็มๆไปเรียบร้อยระเบิดอัดรถกระจายหายไปเลยอะ
อุ้ย โอ้มันเข้าไปติดซี่ล้อพอดีเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วเรียบร้อยครับวง
ได้แล้วตรงนี้ยังไงเอ้ยหลายทีมเหมือนกันนะรอบๆนะ
ใช่ครับ
ครับ ด้านหลังมีเบลมอสด้านหน้ามีจัสโมเมนต์ส่วนบานาน่าวานนั้นกำลังคลานลงๆอยู่นี่คือรอดูเพื่อนเขามาเลยครับเนื่องจากว่ามุมเนี่ยรอได้นานครับแต่ว่าถ้าเผื่อเขาเอารถมาบังนี้ก็อาจจะอดนะ
ใช่ฮะ โอ้ แต่ไม่แน่ใจว่าเขารู้ position ของทางด้านเจคอบหรือเปล่านะโอ้นี่เหมือนขุดหลุมเลยฮะตรงนี้แล้วจังหวะที่นั่งชุบกันยิงฟรีอีสปอร์ตกดย้ำไปติดหัวมาเรียบร้อยน็อกไป2แล้วน่าจะเก็บซ้ำงานทันทีจากเจคอบ
เฮ้ย นี่ไง โอ้โหถือว่าใช้เป็นเหยื่อล่อได้ดีเลยแหละครับตรงนี้อดทนไว้นะรอให้เขามา
ใช่ฮะป่วยตรงนี้โอ้โหแล้วตรงกลาง smoke มีหนาแน่นมากๆทางด้านตีน้อยพีพีเดินฉีกซ้ายมาต้องเจอกันทางด้านอีวานเอลฟี่เพราะว่าปีเตอร์แมสมี smoke บังอยู่ตีน้อยพีพีค่อยๆเดินเนียนเข้ามาใน
เฮ้ย
smoke แล้วปีเตอร์แมสค่อยๆรออยู่เหมือนกันตรงนี้ไม่ได้รีบได้รอแล้วอีวานเอลฟี่ครับยิงเจ็บไปก่อน
เอาละครับโดนรูดมาก่อนนะปีเตอร์แมทเห็นครับจังหวะตีน้อยโผล่มาครับใช้เหลือไป 3-3แล้วไฟเผาไปด้วยและแฮมซี่
อุ้ย
น็อกไปกับไฟเอาละครับสถานการณ์พลิกผันครับแวมไพร์มีจำนวนคนมากกว่าแล้วตอนนี้เป็น3-2ครับเอาละสิชัปเปอร์ยังไงครับโอ้โหโดนขึ้นมาดักเลยแบบนี้อีวานเอลฟี่รูดต่อได้ไหมโดนสวนกลับมาของข้อหัวก่อนซิกแซกเปิดไปได้แล้วปิดเกมไปเรียบร้อยกลายไปทางแวมไพร์อีสปอร์ตที่กดไก่ไปได้10 kill
โว้ตรงนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยเอาอีกสักอันไง
ไงฮะ 2 เลย
เนี่ย 2อันด้วยไปแกนะฮะ
ข้างหน้ามีอีกสักหน่อย
มีอันไหม โอ้ยไม่ได้สนใจวงแล้วตอนนี้แล้ววงครับอัปเดตมาบีบมาตรงนี้ตรงกลางวงโอ้ยแล้วเนี่ยชนนี่ฮะโอ้แบบนี้ประกันบอกไม่รับเคมแล้วตรงนี้ความเสียหายมันเยอะเกินไปทางด้านนี้มากรูมโรนยิงมาเจ็บๆเหมือนกันที่สเปรย์กดลากไปใส่ทางด้านชิซี่ยังไม่มี
โอ้ย
damage ทางด้านนี้ชนซะเลยนี่ไงชนมาชนกลับไม่โกงฮะกรูมน็อกมาจากโรด้า
ชนไปเลย ถ้าบอกไม่ได้อะไรนะจะชนกองฟางเฉยๆหันกลับมาพอดีจริงๆครับบูโซนก็ยังไม่มาครับ
เหมือนเขามาเที่ยวกันนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะตรงนี้วิ่งมาเรื่อยๆตัดมาตรงนี้กันบ้างอุ้ยแล้วปู่ชิวฮะกับซูเปอร์มอฟฮะ
เฮ้ย โอ
แนบ้เนื้อจัดๆตรงนี้
โอ้แนบชิดนะห่างกันเพียง2กำแพงบางๆนะของคอนเทนเนอร์ครับ
โอ้ว้าวเลยครับค่อยๆยิงกดไปใส่หน้าเพื่อบูครับหน้าโอปอนครับเก็บในด้านจูออกจากเกมไปยิงคิวครับกับโอปอนช่วยเก็บสกีดออกจากเกมเช่นเดียวกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เอสคูรูเซีย
เฮ้ยแล้วจอด
มาจอดรถแบบนี้จังหวะวิ่ง เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่รู้ครับและยังไงใครจะโผล่มาก่อน
โอ้โห แล้วลูกซองไงเพื่อนตรงนี้ซูเปอร์มอฟ
เฮ้ยเอ้ยเสียงเท้ามันเยอะจังเว้ยเสียงรถก็มาเว้ยแต่ทำไมไม่มีใครโผล่มาสักทีโอ้เอฟเซียยังไม่โผล่มาด้านนี้กระโดดโดดดูอยู่ด้านบนแล้ววนเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วไอ้ยังส่องอยู่
โอ้ โอ้
โอ้โหนิดเดียวจริงๆอะ คือแบบจะเดินออกไปปาดก็ไม่ได้เพราะเสียงเท้ามันจะออกไปก่อนนะ
สักพักเป็นใจกูล้อมาโดนน็อกไป
มา4 คนโอ้โหซุปเปอร์บ้อม
โอ ลาก่อนซุปเปอร์บอมฮะ4 คนถ้วน
เฮ้ยแต่ลูกซองมันมีสิทธิ์ยิง4ได้นะ
ครบ ใช่แล้วใจกูน็อกโดนไปก่อนหนึ่งเรียบร้อยแล้วได้ไปก่อนหนึ่งไว้พยายามจะเก็บซ้ำไม่ได้แล้วเรียบเอาแล้วได้ดูดี2แล้วเรียบร้อยได้ 3โอ้โหเกือบหายหมดตรงนี้
โป้นี่ไง 3 นี่ไงโอ้เสียดายจริงคือเขาหันไปซ้ำไงแล้วกระสุนไม่พอ
ใช่ฮะ เกือบหมดดงตรงนี้สำหรับทางด้านทีมชาติไทยครับ
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวครับผม